ท่ามกลางความวุ่นวายในบ้านเมืองขณะนี้ระหว่างฝ่ายใช้อำนาจและฝ่ายต่อต้านรัฐบาลก็ได้มีการร้องขออำนาจศาลในการพิจารณาเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางแกนนำของกปปส.ได้ไปร้องต่อศาลแพ่งขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งการใช้พรกฉุกเฉิน ซึ่งวันนี้ทั้งสองฝั่งรวมถึงหลายส่วนที่เกี่ยวข้องก็เฝ้าติดตามคำพิจารณาอยู่ และท้ายที่สุดแล้วศาลแพ่งก็ไม่ได้มีคำสั่งเพิกถอนการประกาศใช้พรกฉุกเฉินแต่ว่าได้สั่งห้ามฝ่ายรัฐกระทำการกับผู้ชุมนุมใน 9 ข้อ โดยเฉพาะสั่งเจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมและปิดเส้นทางการจราจร ศาลแพ่งอ่านคำสั่งในคดีที่นายถาวรเสนเนียมแกนนำกปปส.เป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรี ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.และพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นจำเลยที่ 1 ถึง 3 ฐานละเมิดจากการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งออกข้อกำหนดตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 โดยมิชอบและยังไม่มีเหตุจำเป็นซึ่งผู้ฟ้องขอให้ศาลสั่งเพิกถอนการประกาศพรกฉุกเฉินและห้ามใช้กำลังสลายการชุมนุมโดยศาลพิเคราะห์จากคำเบิกความของโจทก์และจำเลยแล้วเห็นว่ากฎหมายให้อำนาจฝ่ายบริหารในการออกพรกฉุกเฉินเมื่อเห็นว่าสถานการณ์บ้านเมืองอยู่ในสถานการณ์คับขันแต่การออกพรกฉุกเฉินดังกล่าวต้องมีผลบังคับใช้กับคนทุกกลุ่ม ในขณะที่ศาลเห็นว่าการออกประกาศของจำเลยนั้นเป็นการบังคับใช้กับผู้ชุมนุมที่มาชุมนุมตามสิทธิของรัฐธรรมนูญศาลจึงสั่งห้ามจำเลยรวม 9 ข้อตั้งแต่ห้ามจำเลยมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุม ห้ามจำเลยยึดอายัดสินค้าอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการสนับสนุนการชุมนุมของโจทก์และผู้ชุมนุม ห้ามจำเลยตรวจค้นรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของผู้ชุมนุม ห้ามจำเลย ห้าม ผู้ชุมนุมซื้อขายสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภคที่ใช้ในการชุมนุม ห้ามจำเลยปิดการจราจรเส้นทางคมนาคม ห้ามจำเลยสั่งห้ามชุมนุมตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป ห้ามจำเลยสั่งห้ามใช้เส้นทางคมนาคมตามที่จำเลยกำหนดไว้ในประกาศ ห้ามจำเลยสั่งผู้ชุมนุมห้ามใช้อาคารและห้ามจำเลยมีคำสั่งห้ามบุคคลเข้าและออกพื้นที่การชุมนุมส่วนการประกาศใช้พรกฉุกเฉินนั้นศาลแพ่งไม่ได้มีคำสั่งเพิกถอนแต่อย่างใด
ขณะที่ศาลอาญาวันนี้นะคะก็มีการพิจารณาหลายคดีสำคัญด้วยเช่นกันนะคะอย่างกรณีแรกก็คือศาลค่ะได้อนุมัติหมายจับนายพุทธิพงษ์ปุณกันพร้อมพวกรวม3คนนะคะในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาขณะเดียวกันนะคะศาลค่ะได้นัดฟังคำสั่งว่าจะมีการออกหมายจับแกนนำ13 คนของกปปส.หรือไม่ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะ ศาลอาญาค่ะมีคำสั่งอนุมัติหมายจับนายพุทธิพงษ์ปุณกันแกนนำกปปส.พร้อมด้วยนายธินกรปลอดภัยและนายสมบัติทัพประยูรในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งจากกรณีของการนำมวลชนขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าในพื้นที่สน.โชคชัยเมื่อวันที่ 26 มกราคมที่ผ่านมาโดยศาลพิเคราะห์คำร้องของผู้ร้องแล้วก็เห็นว่าผู้ร้องมีประจักษ์พยานซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ขึ้นเบิกความว่าผู้ต้องหากับพวกได้ร่วมกันกระทำการขัดขวางการเลือกตั้งตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้กำหนดวันเวลาและสถานที่การเลือกตั้งเอาไว้ซึ่งในทางการไต่สวนน่าเชื่อถือว่าผู้ต้องหาน่าจะกระทำผิดจริงจึงให้ออกหมายจับผู้ต้องหาทั้ง3คน นอกจากนี้ค่ะศาลอาญายังได้อนุมัติหมายจับนายสำราญรอดเพชรกับพวกรวม2คนที่กระทำความผิดในลักษณะเดียวกันในพื้นที่สน.ดุสิตโดยให้ผู้ร้องต้องมีการรายงานความคืบหน้าผลการจับกุมทุก3เดือนและหากจับกุมได้แล้วให้ทำรายงานยืนยันการจับกุมตามหมายจับต่อศาลภายใน7วัน ศาลค่ะยังได้กำชับให้พนักงานสอบสวนห้ามเผยแพร่หมายจับต่อบุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมิเช่นนั้นอาจจะเป็นการกระทำซึ่งเข้าข่ายละเมิดอำนาจของศาลได้แต่ในส่วนของนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนั้นศาลได้ยกคำร้องเนื่องจากเห็นว่าเคยออกหมายจับเอาไว้แล้ว และในวันเดียวกันนี้นะคะศาลอาญาค่ะยังได้นัดไต่สวนพยาน2ปากสุดท้ายจากทั้งหมด 27 ปากในคดีพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้ร้องขอให้ศาลพิจารณาอนุมัติหมายจับแกนนำกปปส.เพิ่มเติมอีก 13 คนในฐานความผิดฝ่าฝืนตามประกาศพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนนะคะได้นำพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอยื่นประกอบสำนวนคำร้องต่อศาลค่ะเพื่อพิจารณาประกอบคำให้การของเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ในเหตุการณ์โดยภายหลังจากที่ศาลทำการไต่สวนพยานปากสุดท้ายเสร็จสิ้นแล้วก็นัดฟังคำสั่งนะคะว่าจะอนุมัติหมายจับตามที่พนักงานสอบสวนร้องขอหรือไม่ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ในเวลา 11 นาฬิกาค่ะ
ซึ่งเรื่องวุ่นๆที่ว่าด้วยโครงการรับจำนำข้าวนะครับวันนี้มีความคืบหน้าสำหรับการเคลื่อนไหวของชาวนาที่เดินทางมาเรียกร้องประโยชน์ส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันนี้ทางกลุ่มสภาทนายความได้ตั้งโต๊ะที่กระทรวงพาณิชย์เพื่อให้กลุ่มผู้เสียหายอย่างชาวนาได้ยื่นเอกสารเพื่อฟ้องร้องรัฐบาลและในขณะเดียวกันก็ได้ยึดกระทรวงพาณิชย์เอาไว้ไม่ให้เจ้าหน้าที่หรือว่าข้าราชการเข้าทำงานได้พร้อมกับประกาศจะชุมนุมกันยืดยาวจนกว่านายกรัฐมนตรีจะลาออกจากตำแหน่ง 7 นาฬิกาของวันนี้ชาวนาจำนวนมากเดินทางไปสมทบกันกับเครือข่ายชาวนาไทยที่ปักหลักชุมนุมที่กระทรวงพาณิชย์ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่กลุ่มชาวนายกระดับการชุมนุมด้วยการยึดกระทรวงพาณิชย์แบบเบ็ดเสร็จ ใช้โซ่ล็อกประตูเข้าออกทั้งสองด้าน ไม่ให้ข้าราชการเข้าไปทำงานได้เพื่อกดดันให้รัฐบาลของ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่ง และเปิดทางให้รัฐบาลชุดใหม่ได้เข้ามาแก้ปัญหาโครงการรับจำนำข้าว จากนั้นช่วงบ่ายก็มีขบวนรถอีแตนมาสมทบ ซึ่งแกนนำก็ได้แบ่งชาวนาบางส่วนไปสมทบกับการเคลื่อนขบวนของกปปส.ที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมและศรส.นายระวีรุ่งเรืองปลัดเครือข่ายชาวนาไทยย้ำว่าคนที่มาร่วมชุมนุมเป็นชาวนาที่เดือดร้อนจริงไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ส่วนข้อเสนอของรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่ขอให้ข้าราชการบางแผนกเข้ามาทำงานคงไม่สามารถอนุญาตได้โดยเสนอให้กระทรวงพาณิชย์ขนย้ายเอกสารออกไปใช้สถานที่อื่นทำงานแทน ขณะเดียวกันสภาทนายความจัดทนายความอาสาไปตั้งโต๊ะรับคำปรึกษาและรับเอกสารจากชาวนาเพื่อดำเนินการฟ้องร้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรรักษาการนายกรัฐมนตรีโดยมีชาวนาจำนวนมากทยอยต่อแถวยื่นหลักฐานประกอบด้วยสำเนาใบประทวนสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านล่าสุดรับเรื่องไว้แล้วกว่า 10,000 คดีคาดว่าวันนี้จะมีชาวนาฟ้องร้องเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า 2,000 คดี ซึ่งสภาทนายความจะนำเรื่องเข้าสู่ศาลโดยเร็วโดยระหว่างรอศาลตัดสินและรอรัฐบาลจ่ายเงินจะขอคุ้มครองชั่วคราวและขอให้ศาลสั่งให้ดำเนินการขั้นต้นเช่นให้ขายข้าวทันทีเพื่อนำเงินมาบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวนา
ขณะที่วันนี้นะคะก็มีการหารือกันระหว่างตัวแทนของเกษตรกรชาวนานะคะแล้วก็เจ้าที่ของทางกระทรวงพาณิชย์ถึงแนวทางในการให้ความช่วยเหลือชาวนาค่ะซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์นะคะก็เสนอ3แนวทางด้วยกันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการจัดตั้งกองทุนและธนาคารชาวนาไทยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวนาซึ่งได้รับผลกระทบจากโครงการจำนำข้าวณเวลานี้ค่ะ นายยรรยง พวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้บอกภายหลังหารือกับสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเกี่ยวกับแนวทางในการช่วยเหลือชาวนาค่ะซึ่งได้ข้อสรุปร่วมกันในการออก3แนวทางช่วยเหลือก็คือการเชิญชวนชาวนาและประชาชนให้โยกบัญชีเงินฝากอื่นไปที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศเพื่อให้ทางธกส.นะคะมีความอุ่นใจปล่อยเงินกู้ให้กับชาวนาไปทำธุรกรรมอื่นได้แนวทางที่2ก็คือการจัดตั้งกองทุนชาวนาโดยการเปิดบัญชีออมทรัพย์ธกส.ชื่อว่ากองทุนเพื่อช่วยเหลือชาวนาไทยเลขที่บัญชี 020033119718 สาขาจังหวัดนนทบุรีรับบริจาคเพื่อประชาชนที่สนใจเพื่อให้เกษตรกรมีความเดือดร้อนและต้องการนำเงินกองทุนหมุนเวียนไปใช้ในการเพาะปลูกข้าวฤดูกาลใหม่ได้ส่วนการจัดการนะคะทางสมาคมจะจัดทำรายละเอียดต่อไป และแนวทางสุดท้ายค่ะก็คือการจัดตั้งธนาคารชาวนาไทย เพื่อเป็นธนาคารของชาวนาอย่างแท้จริง แม้ว่าหลายฝ่ายจะมองนะคะว่าเป็นมาตรการซึ่งไม่ได้ผลและไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่ว่าในอดีตค่ะธกส.ก็เคยเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกมาแล้ว ซึ่งมาจากการคิดของกลุ่มชาวนา จึงเชื่อว่าแนวคิดนี้น่าจะเกิดขึ้นจริงได้ในอนาคต นายยันยงยังบอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวพร้อมนำเงินไปฝากไว้กับธนาคารอื่น เพื่อนำไปฝากกับธกส.และให้ธกส.นั้นเห็นใจ หาทางช่วยเหลือเกษตรกร ส่วนการบริหารกองทุนชาวนาไทยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี โดยรัฐบาลค่ะจะกลับไปศึกษาเงินเข้ากองทุน โดยอาจจะนำเงินที่จัดเก็บจากโรงสีในการขายข้าวให้ผู้ส่งออก และผู้ส่งออกนะคะก็นำส่งรายได้จากการจัดเก็บภาษีส่งออกข้าวนำส่งให้รัฐหากแนวทางนี้ทำได้จริงค่ะจะสามารถนำเงินส่วนนี้จัดตั้งกองทุนได้มากกว่า 1,000 ล้านบาทใน 1 ปีด้วย พร้อมกันนี้ก็ยังยอมรับด้วยนะคะว่าการจัดตั้งธนาคารชาวนาไทย แม้จะไม่เกิดขึ้นในระยะสั้น แต่หากทุกฝ่ายตั้งใจแล้วก็ไม่นำประเด็นการเมืองมาเกี่ยวข้อง จะทำให้การจัดตั้งสามารถเกิดขึ้นได้ โดยปัจจุบันนี้ค่ะมีกองทุนช่วยเหลือสินค้าเกษตรอื่น อย่างเช่นกองทุนอ้อยและน้ำตาล หรือกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง แต่ยังไม่มีกองทุนช่วยเหลือชาวนาค่ะ
แล้วเรื่องวุ่นๆที่ เกิดขึ้นกับธนาคารออมสินยังไม่จบตั้งแต่เมื่อวานนะครับถึงแม้ว่าทางตัวผู้อำนวยการจะประกาศยื่นหนังสือลาออกไปแล้วก็ตามแต่วันนี้ยังพบว่า ตัว สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจของธนาคารออมสินยังคงยื่นหนังสือเรียกร้องให้คณะกรรมการบริหารธนาคารออกมาขอโทษลูกค้าอย่างเป็นทางการในขณะเดียวกันก็ขู่ด้วยว่าหากพบว่ามีการแอบปล่อยเงินไปสนับสนุนโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลพนักงานทั้งหมดก็พร้อมที่จะปิดธนาคารทั่วทั้งประเทศ นายลิขิตกลิ่นถนอมประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจธนาคารออมสินหรือว่าสรอส.บอกว่าในวันนี้ทางสรอส.ทำหนังสือถึงคณะกรรมการบริหารธนาคารออมสินเรียกร้องให้คณะกรรมการบริหารทุกคนจะต้องออกมาขอโทษลูกค้าของธนาคารต่อวิกฤตที่เกิดขึ้นห้ามบอร์ดบริหารนำธนาคารเข้าสู่สภาวะการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อมธนาคารออมสินจะหลีกเลี่ยงละเว้นการทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการเมืองโดยสิ้นเชิง นายลิขิตบอกว่ากรณีที่นายวรวิทย์ชัยลิมปมนตรีประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการธนาคารออมสินถือเป็นการรับผิดชอบแต่หากจะต้องให้คณะกรรมการบริหารทุกคนลาออกจะทำให้ธนาคารเกิดวิกฤตยิ่งขึ้นไปอีกเพราะคณะกรรมการมีหน้าที่บริหารจัดการหลายเรื่องรวมทั้งหากคณะกรรมการทั้งคณะลาออกในตอนนี้รัฐบาลรักษาการในปัจจุบันก็ไม่มีอำนาจหน้าที่ในการสรรหาบอร์ดเข้ามาบริหารยิ่งจะทำให้เกิด สุญญากาศในการบริหารและธนาคารต้องเจอวิกฤตหนักขึ้นกว่าเดิมโดยภายในสัปดาห์นี้จะได้ประชุมคณะกรรมการบริหารธนาคารออมสินในวาระที่จะแสดงความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร นายลิขิตย้ำว่าหากคณะกรรมการธนาคารตัดสินใจปล่อยกู้ให้ธกส.อีกครั้งในภายหลัง พนักงานออมสินทั่วประเทศจะนัดหยุดงานพร้อมกับขอให้ประชาชนเชื่อมั่นในธนาคารออมสินที่จะรับประกันเงินทุกบาทที่เข้ามาทำธุรกรรม ขณะที่ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนเดินทางไปถอนเงินและเปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารออมสินอย่างต่อเนื่อง โดยที่สำนักงานใหญ่ส่วนใหญ่นั้นจะไปถอนเงินเพราะว่าไม่ไว้ใจการดำเนินงานของธนาคารแม้ว่าผู้อำนวยการของธนาคารจะลาออกไปแล้วหรือคณะกรรมการบริหารจะได้มีมติยกเลิกการปล่อยกู้ให้กับธกส.แล้วแต่ก็ยังไม่มั่นใจเพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ประกาศว่าจะไม่ปล่อยกู้ในโครงการรับจำนำข้าวแน่นอนแต่ว่ากลับผิดคำพูดรวมทั้งไม่มั่นใจในสถานการณ์การเมืองปัจจุบันว่าอาจจะทวีความรุนแรงขึ้นอีกหรือไม่
นอกจากจะมีผู้แห่มาถอนเงินแล้วนะคะ อีกฟากหนึ่งก็มีผู้นำเงินมาฝากด้วยเช่นกันค่ะ อย่างนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจากพรรคเพื่อไทย วันนี้มาฝากเงิน 3,500,000 บาท เป็นบัญชีแบบเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนได้ดอกเบี้ย 2.6% โดยการโอนย้ายเงินจากสถาบันการเงินอื่นมาฝากธนาคารออมสินโดยเฉพาะ เพราะว่าได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าไม่ได้มาตามกระแสแต่อย่างใด ขณะที่นายสมบัติบุญงามอนงค์นะคะ ซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มวันอาทิตย์สีแดง หรือบก.ลายจุดก็มาที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่เช่นกัน แต่ไม่ได้มาฝากเงินกับธนาคารออมสินแต่อย่างใดค่ะ เพียงแต่ต้องการแสดงสัญลักษณ์ และรู้สึกเสียใจที่ธนาคารออมสินยกเลิกการปล่อยกู้อินเตอร์แบงค์ให้ธกส.สะท้อนว่าไม่มีใครต้องการช่วยเหลือชาวนาอย่างแท้จริง พร้อมเสนอแนวคิดว่าจะให้ประชาชนที่สนใจช่วยเหลือชาวนา ร่วมถือใบประทวนกับชาวนาด้วย เพื่อให้ชาวนานำส่วนต่างของประชาชนไปถือใบประทวนร่วมกันแล้วก็นำเงินมาใช้ก่อน เช่นชาวนาถือใบประทวน 100,000 บาท ประชาชนที่ต้องการร่วมถือใบประทวน จะต้องจ่ายเงินให้กับชาวนา 50% ของมูลค่าใบประทวน จากนั้นนะคะหลังจากที่ได้รับเงินจากโครงการจำนำข้าวไปแล้ว ชาวนาก็ต้องนำเงินส่วนที่ได้ในรอบแรก คืนให้กับประชาชน โดยที่ไม่มีดอกเบี้ย ซึ่งแนวคิดนี้จะต้องหารือกับผู้บริหารของธกส.อีกครั้งว่าจะทำได้หรือไม่ หรือทำได้โดยวิธีไหนบ้าง ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือชาวนาค่ะ
และผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าระหว่างที่นายสมบัติเดินทางไปถึงก็ได้ใส่หน้ากากล้อเลียนซึ่งเป็นรูปของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.เพื่อให้ประชาชนที่เดินทางไปพร้อมกับนายสมบัติได้ แสดงความรู้สึกผ่านถ้อยคำแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นจากนั้นประชาชน กลุ่มเดิมก็เริ่มต้นที่จะใช้ถ้อยคำบริภาษต่อพนักงานและผู้บริหารธนาคารออมสินแล้วก็ลามไปจนถึงประชาชนที่ไปทำธุรกรรมที่ธนาคารด้วยทำให้เกิดการโต้เถียงกันระหว่างประชาชนสองฝ่ายจนการตอบโต้นั้นรุนแรงขึ้นแต่ว่านายสมบัติกลับอ้างว่าไม่รู้จักกลุ่มคนเหล่านี้ที่เปิดฉากด่าทอประชาชนและพนักงานออมสินทั้งที่ตอนแรกนั้นได้ยกขบวนใส่หน้ากากไปพร้อมกัน ส่วนประชาชนตามต่างจังหวัดวันนี้ก็ยังมีรายงานว่ายังคงมีกระแสการทยอยเข้าไปถอนเงิน พร้อมกับปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ถึงแม้ทางธนาคารจะได้นำป้ายประกาศชี้แจงว่าผู้อำนวยการธนาคารลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบไปแล้วก็ตาม
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้าในข่าวต่างประเทศค่ะ กลับมาติดตามความขัดแย้งทางด้านศาสนาจนนำมาซึ่งเหตุนองเลือด รวมไปถึงการปะทะกันจากเหตุการณ์ทางการเมืองในต่างประเทศค่ะ